ลุกเป็นไฟส่องความเห็นชาวเน็ตพิงกี้ได้ปลดกำไล อี เอ็ม ทุกคนเห็นตรงกันว่า กลายเป็นประเด็นดราม่าที่ชาวเน็ตพูดถึงกันสนั่นกรณีที่นักแสดงสาวพิ้งกี้สาวิกาเชื้อเดชจำเลยที่เจ็ดคดีฉ้อโกงแชร์ Forex ทรี ดี ได้รับอนุญาตให้ปลดกำไล อี เอ็ม ได้เพื่อความสะดวกในการรับการแสดงเพื่อหารายได้โดยโลกออนไลน์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันมากมายอาทิเช่นสรยุทธ์ก็ใส่กูยังเห็นมาทำงานได้นี่คือทำผิดก็ต้องใส่ป้านักโทษการเมืองยังใส่นี่คดีร้ายแรงนะฉ้อโกงเนี่ยคนธรรมดามันจะเอาออกง่ายขนาดนี้ไหมอันนี้พูดถึงความเหลื่อมล้ำของประเทศไทยกระทบงานก็เป็นหน้าที่ของผู้กำกับถ้าเดือดร้อนว่าไม่สะดวกลำบากคนตัดต่อก็ต้องยอมรับสภาพที่เลือกนักแสดงคนนี้อ่ะก็มีคดีอยู่ให้ทำงานจะไม่จ้างงานเพราะถ่ายทำไม่ได้มันก็เรื่องของพก.หรือเปล่ามันไม่ควรมีสองมาตรฐานหรือเปล่าครับด้วยความเคารพความเป็นกลางความเสมอภาคและเท่าเทียมคืออะไรดารามันก็คนเหมือนกันเป็นนสดที่ฉาวมาตลอดทั้งผิดศีลและธรรมยุ่งเกี่ยวกับคนที่มีลูกมีเมียแล้วล่าสุดก็ทำผิดกฎหมายฉ้อโกงคนอื่นยังสมควรได้รับการสนับสนุนอีกหรอถามจริงถ้าเป็นประเทศจีนหรือเกาหลีโดนแบนไปตลอดชีวิตแน่นอนงงเหมือนกันค่ะจริงๆถ่ายละครถ่ายหนังก็ไม่เห็นต้องเห็นข้อเท้าก็ได้นี่ว่าแต่ว่าคดีใหญ่แบบนี้ผู้จัดไหนจะกล้าจ้างคะช่องใหญ่ๆคิดว่าอย่าหวังเลย แฮชแท็กพิงกี้มึงอยู่ในจุดที่คดีฉ้อโกงคนโดนนับพันคนเสียหายไปไม่รู้กี่ล้านอันตรายน้อยกว่าหนึ่งหนึ่งสองหรอวะ แฮชแท็กพิงกี้คนทำผิดก็ยังมีงานรับรองได้งานได้เงินส่วนคนโดนโกงชีวิตเขาแทบไม่เหลืออะไรเลยเงินที่หามาทั้งชีวิตก็ไม่ได้คืนทำไมเราต้องให้กำลังใจคนทำผิดอ่ะเหยื่อน่าสงสารกว่ามากนะแค่พิงกี้ได้ปลดกำไล อี เอ็ม นี่ก็ได้อภิสิทธิ์มากกว่านักโทษคนอื่นมากแล้วคนที่น่าสงสารสุดคือผู้เสียหายที่ทุกวันนี้ยังทำงานใช้หนี้อยู่เลยแล้วเรื่องคดีพิงกี้อีกอย่างทำไมคดีฉ้อโกงยังทำงานในวงการบันเทิงได้อยู่หรือเรื่องการฉ้อโกงประชาชนเป็นเรื่องที่ให้อภัยได้หรองงฟังข่าวพิงกี้วันนี้แล้วสะท้อนใจหนักมากเขาไม่ใช่ไม่ควรได้สิทธิ์แต่คนอื่นที่ควรได้รับสิทธิ์เช่นกันทำไมไม่ได้บ้างพิงกี้ได้ถอดกำไล อี เอ็ม เพราะจะได้สะดวกต่อการรับงานแสดงเจริญละประเทศกูฮ่าฮ่าฮ่า